วันนี้มากินก๋วยเตี๋ยวกันค่ะ ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นหมู สั่งเส้นเล็กน้ำใส เขาก็มีน้ำตกนะ แต่ว่าชอบกินน้ำใส
เอา
ว้า
หมู
แหมหมดแล้ว
เนื้อก็ได้
กลิ่นหอมค่ะ
เนื้อหมด
ลูกชิ้นหมู นั่นเนื้อก็ได้
ผมขอนั่งด้วยนะ
ตั้งวางเรา
ยังไง
เลิกแล้วหรอคุณน่ะ
เราปรุงเครื่องนิดนึง
ยัง
แขนขายาวด้วย
นะ ผมจะให้คุณผมมากินซัก
ไม่ไหวเนาะ
เว้าวันไหวเว้าวัน
นิดหน่อย มันออกรสชาติเค็มหวานแล้วค่ะ ก็เติมแค่พริกกับน้ำส้ม ก็ รอบดึก
เออเหี้ยเราไม่รู้ พักกันนานแล้ว
กินเหมือนกันเลยใช่ไหม <laughs> กินง่ายๆค่ะ แต่ขอให้ร้อนๆรอบดึก
เหลือกี่คนเนี่ยสามคนอ่ะพวกเราอ่ะ
นะครับ
อีกคนผอมๆไปแล้วกลับบ้านแล้ว
ครับ
กลับบ้านแล้ว
บ้านอยู่ไหน
พูด
เส้นเล็ก ผมกินแต่เส้นเล็ก เส้นเล็กก็บะหมี่นะ
ไปค่ะทุกคน
เอาไหนมาเนี่ย
ทานด้วยกันนะคะ
อืม
เอารถไหนมา
โอ้แต่เดี๋ยวนิดนึงนิดนึงนิดนึง
ผมนั่งวินมา
ไปค่ะ ทานด้วยกันนะคะ